สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นของวันของสิ้นเดือนนะครับ สินค้าใหม่สดทุกวันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับหนึ่งกองนะครับ หลายตัวหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ตอนนี้ก็ทยอยลงนะครับ พามาชมนะครับ ตัวนี้ก็ 25,000นะครับ25,000ด่วนๆนะครับด่วนๆนะครับ ตัวนี้นะครับพามาชมนะครับของ Power นะครับของ MH นะครับ8002นะครับ8200นะครับ ท่านนี้นะครับสามารถขับ 18 นะครับ ได้ข้างละ 3 นะครับ ถ้าโครงปั๊มได้ข้างละ 4 นะครับ โครงข้าง 18 ข้างละ 3 นะครับ สบายๆนะครับ ท่านนี้นะครับ ขายให้ไปเลยนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหานะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงราคาโควิดนะครับเนาะใครรีบคว้าก็รีบคว้าเลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยไม่ใช่ราคาผมนะขึ้นครับ ราคาต้น <laughs> ราคาสินค้าของนะครับ เข้ามาขึ้นนะครับ ผมก็ต้องขึ้นตามสินค้านะครับ เพราะตอนนี้สินค้าก็ลงนะครับ ลูกค้าก็รีบคว้านะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ด่วนนะครับแท่นนี้นะครับ เข้ามา2แท่นนะครับ คุ้มราคาแน่นอนนะครับ ให้ไปเลยนะครับ แท่นละ 9,000 บาทนะครับ MT 8002นะครับ รับประกันนะครับ สไตล์นะครับข้างในนะครับ งานดีแน่นอนนะครับ ข้างในนะครับเนี่ยครับหม้อใหญ่นะครับหม้อประมาณนี้นะครับ แท่นนะครับ แท่น 3U ลึกประมาณ 19 นะครับ ให้ไปเลยนะครับ แท่นละ 9,000 บาท ถ้าไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนี่ครับมาดูนะครับ ใหญ่นะครับแท่นโอ้โห หาที่ไหนไม่ได้นะครับ นี่ครับ งานดีนะครับ งานดีนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพก็ยังสวยนะครับ ให้ไปเลยนะครับ แท่นละ 9,000 บาท ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้สินค้าอยู่ จังหวัดปทุมธานีคลอง3คลองหลวงนะครับ ที่คลอง3คลองหลวงปทุมธานีนะครับฝากทุกท่านอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ จะได้เห็นสินค้าไวกว่าเพื่อนนะครับ สามารถขับ 18 นะครับ ข้างละ3นะครับ 18 ข้างละ3นะครับอัดจนน่วมเลยนะครับ สบายนะครับรับประกันแน่นอนนะครับท่านละ3นะครับ ข้างละ3ดอกสบายนะครับ ลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ผมจะขับ 18 2 ดอกนะครับ สบายนะครับ ข้างเดียวนะครับ2 ดอก
1. คอเลสเตอรอลจำเป็นกับร่างกาย
ข้างเดียวนะครับ ข้างนี้ก็ใช้งานปกตินะครับเพราะตู้เบสผมมีแค่2ใบนะครับ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทนะครับแรงแน่นอนนะครับ นะครับ สบายนะครับขับ18ขั้นละ3นะครับสบาย6ดอกนะครับผมบอก6ดอกสบายนะครับแท่นละ 9,000 บาทนะครับ สนใจถ้าเข้ามาได้นะครับให้ไปเลยนะครับแท่นละ 9,000 บาทมีแค่2แท่นนะครับแท่น 3U นะครับโอ้โหแท่นใหญ่นะครับบึกบึนนะครับหน้าโหดนะครับ ให้ราคาแท่นละ 9,000 สนใจถ้าเข้ามาได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลอง3คลองหลวงนะครับก็รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งาน ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับเบอร์โทรผมก็นี้เลยนะครับตามนี้เลยนะครับเบอร์โทรแล้วก็ชื่อเฟซผมนี่ครับทักเข้ามาได้หรือเข้าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับไลน์ผมก็เบอร์ข้างล่างนะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับบางท่านที่กำลังมองหาก็รีบตัดสินใจนะครับ เพราะราคาโควิดก็มาเรื่อยๆนะครับมาก็มีแท่นถูกๆก็ไปไวนะครับไปไวนะครับ ไปไวแน่นอนนะครับ แท่นละ 9,000 บาทนะครับสนใจถ้าเข้ามาได้ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสินค้าของวันที่30มิถุนายนนะครับพวกนี้ก็จะเป็นพวกเซฟนะครับก็ขัดน้ำยาออกก็ออกนะครับ ฝากทุกท่านนะครับก็ไปเจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ